สวัสดีครับ เจอกันคลิปที่ 2 ครับ
เดิน เสี่ยบิม เดินไปอีก เดินไปอีก
เดินไปเลย
เดินไปอีก
เดินถอยหลังย่างบ่ได้ เนี่ยบ่เห็นทางอีก
ไอ้หมูออกมาอยู่อ่ะ เครื่องฟาด
ฮะ แม่นบ่
สตาร์ทเครื่องก็ได้ครับ หมุนพวงมาลัย
เดี๋ยวเหวี่ยง
อยู่บานาน่าก็เป็น
เออ ไปยัง บ่ เอา เดินลากเลย
แม่ แม่ แม่
เอาพานไปด้วย ไปไหนไปด้วย โอ้ หมางกันแท้เลยแล้ว เอาพานไปนี่ ขาดจาวาวเลยแล้ว เออ เสื้อแตกแล้วเนาะ ดูน้ำมันวะ บ่เหลือ เนี่ยครับ บ่จำเป็น บ่อยากวิ่งเลย
นั่นแหละ ผลการวิ่ง นี่แหละ
เนี่ยครับ อันตราย ไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่มันขึ้นยากเนอะ มันต้องวินเนอะ แต่นี่รถเล็ก น่าจะดึงกันตรงนี้ น่าจะดึงขึ้น ดึงขึ้นตอนแรก แต่ไม่ได้มาดึงเนาะ ให้ผมเอานิวฮอลแลนด์มา มาจมนำกันอยู่นี่แหละ บ่ได้ไปไสดอก มันลากบ่ขึ้นดอก เบิ่งจมตั้งเลิกเนาะ
ดูอะ ดูแล้ว เหลือที่ลง
ออกแล้ว โอ้
ประมาณ 60 เมตรได้
ดึงลากเลย เดินดึง
ดูแหละ ถ้ารถไปนู่น นู่น รถแมคโครน่าจะไปอยู่ตรงถนนแหละ
โอ้ สิได้เอารถออกได้นี่ แม่นบ่ มันสิถืกสลิงแม่นบ่ รถกระบะนะ ขวมข้างหน้าไปเลยบ่ บ่ไปบ่ ทางนี้หมุนแล้วครับ เอาผานไปด้วย
ค่อนข้างยากครับ มันยาว ยากเลย จะไปย้ายรถอีกเลย
แม่น
ย้ายรถอยู่
ฮะ
ย้ายรถอยู่
เอามาหยังกัน มาถ่ายคลิป โคกขมิ้นอยู่ทางใด
คนไทยเลย คนไทย
บู เจ้าไปขับอีหยังนี่ ขับรถไถบ่ เสี่ยเอ็กซ์รถไถซิ่ง
มันจะนี่กันได้เนี่ยบ่
ฮะ มันจะงัดดิ เขาสิเอาจังได๋ซั่นนั้น
ต้องมัดใหม่ ต้องมัดกลางเลย มันกิ้งอ่ะ อย่างนี้มันก็จะถูไปอย่างนี้แหละ
ลุง ลุง แซม แซม คล้องใส่หม่องนั้นไหม โอ้ เฮ็ดงานเป็นนี่หว่า บักหำ ทำงานก็เป็นเหมือนกันนี่หว่า
ทำเป็นทุกวันนั่นแหละ
เหรอ ทำงานบ้านเหรอ ทำการบ้านเหรอ ติดซึ่ง เฮ้ย มันบ่ทันฮอดเดือน 11
รถสิเป็นน้ำใหญ่นะ
นอนหน่อย นอนหน่อย พอ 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 ลากไปโลดลุง ลากดีกว่า โอ้ นี่ ไปอย่างนี้เลยครับ มันเดินดึงไม่ได้ มันทางค่อนข้างที่จะแคบ มันขวมไปได้วะนี่ลุง นี่ครับ มันก็ยังมีเสียงอยู่
ใส่สี่ล้อได้บ่เนี่ย
เนี่ย เสียงเฟืองนี้ ปัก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 เลยครับ คือว่าแล้วเนาะ มันแตกแล้วครับ มันก็ต้องมีเสียงมีหยังธรรมดา
ไป ตั้งลำใหม่เลยครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนึง
อะไรครับ
ปิ้นไม้ออก ปิ้นไม้ออก
ลากขวมไปเลยบ่
ลากมันลงนี่เลยเหรอ
มันยังได้ เฮาตั้งลำตรงๆ เลยว่า
เนี่ย ตั้งลำ
ก็ยังมีเสียงอยู่
ครับ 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 ตัวหาเนาะ
เหมือนจะบินแตกหนึ่งเฟือง
มันยังไม่ฮอดเลยแหละ
ฮอดอยู่แบบนี้ โอ้ มันขัดแล้ว
โอ้ย มันขัดแล้ว
ขัดแล้วลุง
เบรก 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 ไป ไป เบรก เบรก โยกมันไป ลองด้วยเดี๋ยวครับ เดินล้อเดียว ย่างได้ล้อเดียว
เดี๋ยว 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 ขัดให้โยก โยกไป เออ
โอ้
ขาดเลย เดี๋ยวตายได้บ่เนี่ย เจ้าเนี่ยมึงเปลี่ยนกันมันขัดแล้วไง
ไป ไปค่อย
ไปดอก ไปโยกไป
ค่อยๆ ไปเอา เดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ผ่านมาเลย เสียเวลา ลากผ่านมาเลย สิบ่เสียเวลา
ต่อเลยครับ เอา สลิงของเราเนี่ย แล้วก็
ให้ซอยบ่
ลากนี่แมคโครมานำเลย
โอ้ย อย่าว่าแต่เว้ย เออ ไปแม่ นั่นแม่โซ่แม่ คือดึงมา สัวอีหลีว่ะ ฮอดบ่อีหลี เอาบักแซมหมกตมอยู่นี่บ่ ขาดติ
เดี๋ยวก็ล่ำด้วยแม่กระบอง มานี่
เอา สิดึงอันเดียวจมไปหาอันนี้จังไดเนาะ โอ้ เอานั่นได้แล้ว มันมีสลักขาดบ่นี่ เอา พ้อๆ กันคลิปหน้าครับผม
เดี๋ยว
ขันว่าน้ำบักแซมแล้ว หนีก่อน หนีบักแซมก่อน ให้มันเฮ็ดอยู่ผู้เดียว